ครับเดี๋ยวเรามาสาธิตวิธีการ ใช้งานเอฟเฟกต์นอกนะครับ เป็นของรุ่น Pro อาร์ สาม Yamaha นะครับ ตัวนี้เป็นท็อปสุด ตัวนี้เราจะมาเริ่มต้นในการ วิธีการต่อ เอฟเฟกต์นอกนะครับ ตัวนี้ มาเริ่มจาก mix นะครับ มาเริ่มจาก mix mix ก็จะเป็นช่อง Send นะครับ Send คือ Aux Send เนี่ย มันจะมีสองช่องนะครับ Send พอช่อง Send จาก mix เนี่ยเราก็ไปเข้าที่ ช่อง in ช่อง input ช่อง input มีซ้ายมีขวานะครับ หรือเราจะต่อแค่ซ้ายอย่างเดียวก็ได้ฮะมันจะเป็น mono นะครับ ไอตัวนี้สัญญาณ ไอที่ไอนี้ตัวนี้คือสัญญาณขาเข้า พอมาตัวนี้เป็นสัญญาณขาออก ก็คือ output จากเอฟเฟกเนี่ยเราก็ ไปเข้าตัว ช่อง ช่อง channel ช่อง channel หรือเป็นช่องสเตอริโอก็ได้ นะครับ ตัวนี้ หรือจะไปเข้าที่ return ก็ได้เนี่ย ตัว return เนี่ยก็ได้ แต่ถ้าเข้าช่อง ช่อง channel สเตอร์เนี่ย เราสามารถปรับ ปรับตัว low ไอตัวเนี้ยเราสามารถปรับได้อีก เพราะว่ามันเสียงมันจะออกมาตามที่เราต้องการ จะเอาใสซิป เอาหนานุ่มขนาดไหนก็เราก็มาปรับตัวนี้ นะครับ ส่วน ช่องไมค์ ช่องไมค์ก็จะมีช่อง อ่า X อ่า aux นะครับ aux หนึ่ง aux สองเนี่ยเราก็เปิด เปิด เปิดพอที่เราจะ ให้เสียง ที่จะไปวนที่เอฟเฟกต์ ก็เราก็ดูสัญญาณไฟที่ เลเวลตัวนั้นว่ามันขึ้น ประมาณอย่าให้เกิน สีเขียวไป ถ้าเกินมากเดี๋ยว ไอ ซี มันจะไหม้นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้เราก็เปิดไว้นะครับ ส่วน ช่องที่เราเอาสัญญาณเอฟเฟกเข้านะครับ เป็นช่องสเตอร์เนี่ย ตัวเนี้ย นะครับ ตัวเนี้ย แต่ไอช่อง เอ ยู เอ็กซ์ เนี่ย สองช่องเนี่ยเราเราปิดไว้เลยนะฮะ เราต้องปิดไว้ ไม่งั้นเดี๋ยวเสียงมันจะวน เสียงมันก็จะ ฟังไม่รู้เรื่อง แล้วก็ส่วน สไลด์เราก็ดันขึ้นตามที่ที่เราต้องการว่าเราจะเอาเอฟเฟกต์มากเอฟเฟกต์น้อย แค่ไหนนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้เดี๋ยวเราลอง มาทดสอบเสียงนะครับ เดี๋ยวเราจะ ปิดเอฟเฟกต์ไว้ก่อนนะ ปิดเอฟเฟกต์ไว้ก่อน เช็คทดสอบเช็คอันนี้สัญญาณเอฟเฟกยังไม่เข้านะครับ เช็คทดสอบเช็คทดสอบ เช็คทดสอบ ทดสอบเดี๋ยวเราเดี๋ยวเรามา เปิดเอฟเฟกนะครับ เช็คทดสอบเช็คทดสอบ test ทดสอบ เช็คทดสอบเช็คทดสอบนะฮะตัวนี้ไฟเนี่ยมันจะขึ้นสีเขียวนะครับอย่าให้อย่าให้ไปสีสีส้มนะครับตัวนี้เดี๋ยว ไอ ซี จะไหม้ ปุ่ม volume level นั้นเราเปิดไว้ประมาณบ่ายสองนะครับเช็คทดสอบตัวนี้เราตั้งไว้เบอร์ห้าสิบสองเป็น vocal page นะครับตัวนี้เป็นเป็น มาตรฐานในการใช้งานของ ในการ เอฟเฟกต์ร้องเสียงร้องนะครับมันจะใสมันจะซิก test ทดสอบ test ทดสอบ เช็คทดสอบเช็ค ทดสอบ test ฮัลโหล one one test test one two three one two three test ทดสอบเช็ค ทดสอบ one two three three one one two test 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 เช็คทดสอบนะครับส่วน การตั้งค่าเนี่ย เขาจะมีวิธีการแนะนำในใน YouTube เนี่ยเราก็ไปศึกษาเอานะครับตัวนี้เราบอกไว้เบื้องต้นนะครับ